สวัสดีค่ะ เซลล์พี่นุ่น เอ็ม จี ยืนหนึ่งไม่ยอมนั่งการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งกลับมาพบกับช่อง YouTube เซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นุ่นอยู่กับ เอ็ม จี โฟร์ ที่บอกว่าได้เลยว่าเขามาพร้อมกับสโลแกน The Force of Fun เพิ่มความ fun มันได้ไกลกว่าที่เคย นั่นก็คือ เอ็ม จี โฟร์ วี ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด หกสิบสี่ กิโลวัตต์ วิ่งไฟฟ้าได้ไกลสูงสุดถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโล ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อหลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ให้ได้มากกว่ารถ อี วี ในรุ่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์กันดีกว่าว่าเขาดีไซน์มาได้สวยงามขนาดไหน รุ่นนี้นะคะดีไซน์มาภายใต้โครงสร้างตัวถังที่แบบ Aerodynamic เพิ่มความโฉบเฉี่ยวด้วยไฟหน้าแบบ Galaxy Technology Matrix พร้อม Daytime Running Light กระจังหน้าตกแต่งด้วย เอ็ม จี โลโก้โครเมียมขนาดใหญ่ ระบบเปิดปิดระบายความร้อน Adaptive อัตโนมัติบริเวณด้านหน้า เพิ่มความสปอร์ตด้วยด้านข้าง ล้ออัลลอยขอบ สิบแปด เป็นสไตล์สี two-tone ต้องแอบบอกว่ารุ่นนี้ให้ล้อมาเหมือน เอ็ม จี โฟร์ X Power มาพร้อมกับยาง Goodyear ซีรีส์ยาง สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ หนึ่ง แปด ดีไซน์นะคะ รุ่นนี้เป็นแบบ two-tone นะคะ กระจกมองข้างสีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี พร้อมหลังคาดำที่ตัดเข้ากับตัวรถและการตกแต่งด้วยสีดำเงา บริเวณด้านหลังตัวนี้มาพร้อมกับสปอยเลอร์ที่เป็นแบบ Aero Wing Twin และไฟ แอล อี ดี พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม ด้านหลังมีระบบความปลอดภัยเตือนเมื่อขณะถอยหลังด้วยเซ็นเซอร์ สี่ จุด ห้องเก็บสัมภาระตัวนี้สามารถพับเบาะได้ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยในห้องสัมภาระ สูงสุดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ลิตรเลย ตัว เอ็ม จี โฟร์ ประกอบไทยมีที่ปัดน้ำฝนบริเวณด้านหลังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่ารุ่น V เขาตกแต่งมาได้สวยงามขนาดไหน ดีไซน์ภายในของ เอ็ม จี โฟร์ วี ตกแต่งด้วยเบาะหนังสไตล์สี two-tone มาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้ว และระบบ iSmart สองจุดศูนย์ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย Wireless Charger บริเวณด้านหน้า กระจกออโต้ตัดแสง หน้าจอแสดงผลการขับขี่ เจ็ด นิ้วที่มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย เตือนก่อนการชน ระบบเบรกอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control Blind Spot และระบบเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลนและออกนอกเลนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่า เอ็ม จี โฟร์ ดีไซน์ห้องโดยสารมาได้นั่งกว้างขวางขนาดไหน และมีระบบความปลอดภัยอะไรกันบ้าง สำหรับดีไซน์ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับจุด ยู เอส บี หนึ่ง จุด ISOFIX สอง จุดที่รองรับคาร์ซีท ระบบความปลอดภัยบริเวณด้านข้างและด้านหลัง หนึ่ง เตือนมุมอับสายตา สอง เตือนขณะเปลี่ยนเลน สาม เตือนขณะเปิดประตู และ สี่ เตือนขณะถอยหลัง พร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ ห้า เตือนก่อนการชน พร้อมเซ็นเซอร์ สี่ จุด และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศทางค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ เอ็ม จี โฟร์ รุ่น V ตัว Long Range ของเรา ที่บอกได้เลยว่าฟังก์ชันคุ้มค่า พร้อมเทคโนโลยีและความปลอดภัยจัดเต็ม ราคาน้องอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เซลล์พี่นุ่นจัดโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเลือกรับฟรีดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือคุณลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รับชุดแต่งรอบคันพร้อมประตูท้ายไฟฟ้า หรือจะเลือกจัดทรงด้วยล้อแม็กขอบ สิบแปด และโช้ค Profender สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สาม สอง แปด เซฟเบอร์ขึ้นไลน์ทันที หรือทักเข้ามาที่ช่องทางเพจ Facebook เซลล์พี่นุ่น เอ็ม จี หรือช่องทาง YouTube เซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่ง หรือช่องทาง TikTok เซลล์พี่นุ่น เอ็ม จี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอ คลิปหน้าเซลล์พี่นุ่นจะพามาชมรถ เอ็ม จี รุ่นไหน พร้อมโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มอะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ